สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งกับการเจาะลึกของเรานะครับ ครั้งก่อนเราคุยภาพรวมๆของกฎแรงดึงดูดไปแล้ว ที่เน้นว่าความรู้สึกดีนี่สำคัญ วันนี้เราจะมาลงวิธีการปฏิบัติกันจริงๆจังๆมากขึ้นครับ
ใช่ค่ะ คือแหล่งข้อมูลชุดนี้เน้นเรื่องวิธีการที่จับต้องได้มากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะสิ่งที่เรียกว่ากระบวนการสร้างสรรค์หรือ the creative process นะคะ
อ๋อ กระบวนการสร้างสรรค์
ค่ะ แหล่งข้อมูลเขาวางกรอบไว้เลยว่ามี 3 ขั้นตอนสำคัญคือ ขอ ask เชื่อ believe แล้วก็รับ receive ค่ะ เหมือนเป็นคู่มือเลยนะคะ ว่าจะใช้กฎนี้สร้างสิ่งที่เราต้องการได้ยังไง
ครับ จากแนวคิดกว้างๆครั้งที่แล้ว คราวนี้เหมือนมีสเต็ปให้ทำตามได้ชัดขึ้นนะครับ น่าสนใจมาก งั้นเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่าครับ เขาเปรียบเทียบว่าเหมือนเราสั่งของกับจักรวาล เริ่มที่ขั้นแรกเลย การขอหรือ ask
ค่ะ หัวใจหลักของขั้นตอนนี้อย่างที่แหล่งข้อมูลอธิบายเลยนะคะ คือความชัดเจนค่ะ เราต้องรู้จริง ๆ แบบชัดๆ เลยว่าต้องการอะไร เขาเปรียบเทียบง่าย ๆ เหมือนเวลาเราไปร้านอาหารนะคะ ถ้าสั่งว่าเอาอะไรก็ได้
ก็อาจจะได้ไม่ได้ที่เราอยากกินจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ครับครับเข้าใจเลย การระบุให้ชัดนี่ฟังดูเหมือนต้องใช้สมาธิเหมือนกันนะ กว่าจะกลั่นออกมาได้ว่าต้องการอะไรจริง ๆ แล้วแหล่งข้อมูลเขามีวิธีแนะนำไหมครับว่าจะสร้างความชัดเจนนี้ได้ยังไงแบบมีเทคนิคอะไรไหม
มีค่ะ เขาแนะนำให้เขียนสิ่งที่เราต้องการลงไปเลย
เขียนลงไปเลย
ใช่ค่ะ และจุดสำคัญคือ ให้เขียนด้วยกาลปัจจุบัน เหมือนว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแล้ว หรือเราได้รับมาแล้วจริงๆอะครับ
อ๋อ เขียนเหมือนเกิดขึ้นแล้ว
ค่ะ ตัวอย่างที่เขาให้มาก็ชัดเจนนะคะ เช่น แทนที่จะเขียนกว้างๆว่า ฉันอยากรวยขึ้นอะไรแบบนี้ ก็ให้เปลี่ยนเป็นประโยคที่เฉพาะเจาะจงไปเลย เช่น ฉันรู้สึกขอบคุณแล้วก็มีความสุขมากๆเลย ที่ตอนนี้มีเงิน100,000 บาทเข้ามาในบัญชีฉันง่าย ๆ เลยภายในวันที่ 30 เดือนนี้
โห ชัดมากค่ะ จะเห็นว่ามีทั้งจำนวน ลักษณะที่ได้มาความรู้สึกแล้วก็กรอบเวลาที่ชัดเจนเลย
การเขียนแบบนี้นอกจากจะทำให้เป้าหมายมันชัดเจนขึ้นแล้วเนี่ยยังเหมือนเป็นการโปรแกรมความรู้สึกเราไปด้วยเลยนะครับ แล้วประเด็นที่ว่าขอครั้งเดียวพอเหรอครับ อันนี้ผมว่าหลายคนน่าจะสงสัย คือบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า ขอย้ำๆมันเป็นการตอกย้ำความต้องการหรือเปล่า หรือแบบต้องย้ำให้แน่ใจอะไรแบบนี้
เป็นข้อสังเกตที่ดีค่ะ คือแหล่งข้อมูลอธิบายว่าการขอย้ำๆซ้ำๆเนี่ยค่ะ มันอาจจะส่งสัญญาณของความไม่แน่ใจออกไป
อ๋อ
หรือความไม่เชื่อมั่นในกระบวนการโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ซึ่งตามแนวคิดนี้ไอ้ความรู้สึกขาดแคลนหรือไม่แน่ใจนี่แหละค่ะที่เป็นตัวขัดขวาง
ครับครับ
เพราะฉะนั้นพอเราขออย่างชัดเจนด้วยความตั้งใจเต็มที่แล้วเนี่ยเขาแนะนำให้วางใจไปเลยค่ะ แล้วก็ก้าวไปขั้นตอนต่อไป เหมือนเราส่งออเดอร์ไปแล้วไม่ต้องส่งซ้ำอะค่ะ
เข้าใจประเด็นเรื่องความเชื่อมั่นแล้วครับ โอเค พอเราขอชัดเจนแล้วครั้งเดียวพอ ก็มาถึงขั้นตอนที่ 2 การเชื่อหรือ belief ซึ่งในแหล่งข้อมูลบอกว่า ขั้นตอนนี้แหละ อาจจะท้าทายสุดเลย
ถูกต้องค่ะ เพราะขั้นตอนนี้ต้องการสิ่งที่เรียกว่าศรัทธา คือต้องเชื่อแบบหมดใจเลยนะคะ ว่าสิ่งที่เราขอไปน่ะ เป็นของเราแล้วเรียบร้อย
โห
ถึงแม้ว่าณตอนนั้นความเป็นจริงที่เราเห็น เราจับต้องได้ หรือสถานการณ์รอบตัวมันอาจจะยังตรงกันข้ามอยู่เลยก็ตาม
จุดนี้แหละครับที่ผมว่าท้าทายจริง ๆ การเชื่อทั้งที่ยังไม่เห็นผลลัพธ์เนี่ย มันต่างจากแค่หวังหรือ บางทีอาจจะรู้สึกว่าเราพยายามหลอกตัวเองหรือเปล่า แหล่งข้อมูลเขามีคำแนะนำไหมครับว่า จะทำยังไงให้มันเป็นความเชื่อจริง ๆ ไม่ใช่แค่การหวังลมๆแล้งๆ
ค่ะ เขาเน้นว่ามันไม่ใช่แค่การคิดเอาเองนะคะ แต่ต้องปรับทั้งความคิดคำพูด แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือการกระทำให้มันสอดคล้องกัน เหมือนว่าเราได้รับสิ่งนั้นมาแล้วจริงๆ
การกระทำด้วย
หรือว่าเล่าให้เพื่อนฟังด้วยความรู้สึกตื่นเต้นจริง ๆ ว่าเนี่ยกำลังจะได้รถใหม่แล้วนะ อะไรแบบนี้ค่ะ
หมายความว่าต้องสร้างสภาวะภายใน ทั้งความคิด ความรู้สึก แล้วก็การแสดงออกภายนอก ให้มันเหมือนกับว่าเป้าหมายสำเร็จไปแล้ว แม้ว่าสภาพจริง ๆ มันจะยังไม่เกิด
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอีกประเด็นที่สำคัญมากๆมากๆที่แหล่งข้อมูลเขาขีดเส้นใต้ไว้เลยในขั้นตอนนี้คือ
ครับ
อย่าไปกังวลเรื่องวิธีการหรือ how
อ๋อ อย่ากังวลเรื่อง how
ใช่ค่ะ คือการที่เราไปหมกมุ่นว่า เอ๊ะ มันจะได้มายังไงนะ เงินจะมาจากไหน ใครจะมาช่วย เส้นทางมันจะเป็นแบบไหน แหล่งข้อมูลมองว่ามันเป็นการจำกัดความเป็นไปได้ แล้วก็เป็นการใช้ความคิดแบบเดิมๆ ที่อาจจะไม่ได้นำไปสู่ผลลัพธ์ใหม่ๆ นะคะ
ครับ
หน้าที่ของเราในขั้นตอนนี้ก็คือ เชื่อ แล้วก็รู้สึกดีเท่านั้นเอง ส่วนวิธีการหรือเส้นทางที่จะนำพาสิ่งนั้นมาให้เนี่ย แหล่งข้อมูลบอกว่าให้ปล่อยเป็นหน้าที่ของสิ่งที่เรียกว่าจักรวาลหรือพลังงานที่ยิ่งใหญ่กว่า เป็นคนจัดการไปค่ะ
ประเด็นเรื่องการปล่อยวางวิธีการนี่ น่าสนใจมากนะครับ เพราะมันสวนทางกับวิธีคิดแบบเหตุผล หรือการวางแผนที่เราคุ้นเคยกันเลย ที่มักจะเน้นหาทางควบคุมกระบวนการ แต่นี้บอกให้โฟกัสที่ปลายทางคือความเชื่อ ความรู้สึกแล้วปล่อยเรื่องระหว่างทางไป เอาล่ะครับ สมมุติว่าเราผ่านด่านหินของการเชื่อมาได้แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายคืออะไรครับ
ขั้นตอนสุดท้ายคือการรับค่ะ receive ขั้นตอนนี้คือการเปิดประตูต้อนรับสิ่งที่ได้ขอและเชื่อไปแล้ว ให้มันเข้ามาในชีวิตจริงของเรา
ฟังดูเหมือนจะง่ายสุดเลยนะครับ แค่รอรับอย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่แค่การรอเฉยๆซะทีเดียวนะคะ แต่เป็นการปรับจูนตัวเองให้พร้อมรับ
ปรับจูน
ค่ะ กุญแจสำคัญที่แหล่งข้อมูลเน้นมากๆเลยคือ การรักษาความรู้สึกดีอย่างต่อเนื่อง แหล่งข้อมูลมักจะเปรียบเทียบกับคลื่นความถี่นะคะ
อ๋อ คลื่นความถี่
ใช่ค่ะ ถ้าเราขอความสุข ความสำเร็จหรือความรัก แต่ในชีวิตประจำวันเรากลับเต็มไปด้วยความรู้สึกหงุดหงิด กังวล ขัดแคลน ไม่พอใจ คลื่นความถี่ข้างในของเรามันก็จะไม่ตรงกับคลื่นของสิ่งดีๆ ที่เราขอไป เหมือนเราจูนวิทยุไม่ตรงช่อง ก็รับสัญญาณไม่ได้ประมาณนั้นเลยค่ะ
การเปรียบเทียบเรื่องคลื่นความถี่นี่ช่วยให้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ แล้วเราจะจูนคลื่นหรือรักษาความรู้สึกดีนั้นได้ยังไงล่ะครับ ในเมื่อชีวิตประจำวันมันก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้หงุดหงิดหรือกังวลได้ตลอดเวลา
นั่นแหละค่ะ คือความท้าทายในทางปฏิบัติจริง ๆ แหล่งข้อมูลแนะนำว่าต้องฝึกฝนค่ะ ฝึกการหันเหความสนใจไปสู่สิ่งดีๆ แล้วก็สร้างความรู้สึกปิติยินดี ความสุข ความซาบซึ้ง ความตื่นเต้น ให้มันเกิดขึ้นในใจเราบ่อยที่สุดเท่าที่จะทำได้
บ่อยที่สุด
ใช่ค่ะ และต้องเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเราได้รับสิ่งนั้นแล้วในตอนนี้เลยนะคะ
อืม รู้สึกเหมือนได้แล้วตอนเนี้ย
ค่ะ แหล่งข้อมูลเขาอ้างว่า เมื่อเราสามารถดำรงสภาวะอารมณ์ความรู้สึกบวกๆแบบนี้ได้เป็นส่วนใหญ่ของเวลาแล้วเนี่ย สิ่งที่เราปรารถนาก็จะถูกดึงดูดเข้ามา แล้วก็ปรากฏเป็นความจริงในที่สุดค่ะ
สรุปกระบวนการสร้างสรรค์ 3 ขั้นตอนตามที่แหล่งข้อมูลว่ามา ก็คือ 1. ขอให้ชัดเจนที่สุด 2. เชื่อให้สนิทใจว่าได้มาแล้วจริง ๆ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องวิธีการ และ 3. เปิดรับด้วยการจูนตัวเองให้รู้สึกดี เหมือนได้รับสิ่งนั้นแล้ว โอเค พอเห็นภาพโครงสร้างหลักแล้วครับ นอกเหนือจาก 3 ขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยแหล่งข้อมูลที่เรามีได้พูดถึงเครื่องมือหรือเทคนิคอื่นๆ เพิ่มเติมไหมครับ ที่จะมาช่วยในกระบวนการนี้
มีค่ะ แหล่งข้อมูลพูดถึงสิ่งที่เรียกว่ากระบวนการอันทรงพลัง หรือ powerful process ซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเครื่องมือช่วยเร่งสปีด หรือทำให้กระบวนการทั้ง 3 ขั้นตอนนั้น มันมีพลังมากขึ้นไปอีกนะคะ มี 2 เครื่องมือหลักๆ ที่เขาเน้นเป็นพิเศษเลยค่ะ
เครื่องมือเร่งสปีด โห ฟังดูน่าสนใจครับ มีอะไรบ้างครับ
เครื่องมือแรกคือพลังแห่งการสำนึกรู้คุณค่ะ The power of gratitude
การสำนึกรู้คุณ
ใช่ค่ะ จริง ๆ แล้วมันก็เชื่อมโยงอย่างใกล้ชิดกับเรื่องการรู้สึกดีในขั้นตอนการรับนั่นแหละค่ะ แต่ว่าการสำนึกรู้คุณเนี่ยถูกยกย่องในแหล่งข้อมูลว่าเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมากๆ แล้วก็เปลี่ยนสภาวะอารมณ์หรือคลื่นความถี่ข้างในของเราได้แบบเร็วที่สุดวิธีหนึ่งเลยค่ะ
หมายถึง การหันมาสนใจแล้วก็ขอบคุณสิ่งดีๆ ที่เรามีอยู่แล้วในปัจจุบันใช่ไหมครับ แทนที่จะไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ยังไม่มีหรือสิ่งที่ขาดไป
ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะ การสำนึกรู้คุณเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆไปยังสิ่งที่เรียกว่าจักรวาลว่า ฉันเห็นคุณค่า ฉันรู้สึกดีกับสิ่งเหล่านี้ที่ฉันมีอยู่นะ ขอสิ่งดีๆ แบบนี้เพิ่มอีก เป็นการเปลี่ยนโฟกัสจากความรู้สึกขาดแคลน ไปสู่ความรู้สึกอุดมสมบูรณ์แทน
อืม
แหล่งข้อมูลเขามีเรื่องเล่าของคุณลิซ่านิโกสประกอบด้วยนะคะ
อ๋อครับ
ค่ะ เธอเล่าว่าในช่วงที่ชีวิตลำบากเรื่องเงินมากๆเลย ทุกครั้งที่เห็นใบแจ้งหนี้แทนที่จะรู้สึกแย่ รู้สึกท้อแท้ เธอจะมองมันแล้วก็พูดขอบคุณสำหรับเงินทั้งหมดที่เธอมีไม่ว่าจะน้อยแค่ไหนก็ตาม แล้วก็พยายามรู้สึกขอบคุณจริง ๆ จากใจ
แค่เปลี่ยนความรู้สึกต่อใบแจ้งหนี้
ใช่ค่ะ ซึ่งเธอบอกว่านี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยที่ช่วยให้เธอหลุดพ้นจากหนี้สิน แล้วก็สร้างความมั่งคั่งขึ้นมาได้ค่ะ
เป็นเรื่องเล่าที่ทรงพลังมากนะครับ แสดงว่าแค่เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความรู้สึกต่อสิ่งที่มีอยู่แม้จะเล็กน้อย มันก็อาจจะสร้างความแตกต่างได้จริง ๆ แล้วแหล่งข้อมูลแนะนำวิธีฝึกฝนการสำนึกรู้คุณนี้ยังไงบ้างครับ มีแบบฝึกหัดอะไรไหม
วิธีที่เขาแนะนำกันเยอะ ๆ เลยก็คือการทำรายการสำนึกคุณค่ะ gratitude list ทุกวัน
อ๋อ ลิสต์ขอบคุณ
ใช่ค่ะ อาจจะเขียนสัก10อย่างที่เรารู้สึกขอบคุณในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ได้หมดเลย แล้วจุดสำคัญนะคะ ไม่ใช่แค่เขียนออกมาเป็น list เฉยๆ แต่ต้องใช้เวลาสักครู่หนึ่ง เพื่อรู้สึกถึงความขอบคุณนั้นจริง ๆ ให้ความรู้สึกซาบซึ้งมันแผ่ซ่านอยู่ในใจเรานะคะ
เข้าใจครับ หัวใจสำคัญดูเหมือนจะไม่ใช่แค่การเขียนรายการออกมา แต่คือการปลุกความรู้สึกซาบซึ้งนั้นขึ้นมาจริง ๆ ซึ่งแหล่งข้อมูลเชื่อว่ามันเปลี่ยนคลื่นความถี่ภายในเราได้ทันทีเลย เอาล่ะครับ นั่นคือเครื่องมือแรก แล้วเครื่องมือทรงพลังชิ้นที่2ล่ะครับ คืออะไร
เครื่องมือที่ 2 คือ พลังแห่งการสร้างภาพค่ะ The power of visualization
Visualization การสร้างภาพ
ค่ะ แหล่งข้อมูลระบุว่านี่เป็นเทคนิคที่ผู้ประสบความสำเร็จในหลาย ๆ วงการเลย โดยเฉพาะนักกีฬาระดับโลก เขาใช้กันเยอะมากเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างผลลัพธ์ที่ต้องการค่ะ
การสร้างภาพในใจ หรือที่เราอาจจะเรียกว่าจินตนาการใช่ไหมครับ กลไกการทำงานของมันตามที่แหล่งข้อมูลอธิบายเป็นยังไงครับ
ตามคำอธิบายในแหล่งข้อมูลนะคะ เขาบอกว่าเมื่อเราสร้างภาพในใจถึงสิ่งที่เราต้องการ เหมือนว่ามันเกิดขึ้นจริงแล้ว และที่สำคัญยิ่งกว่าตัวภาพอีกนะคะ คือต้องใส่ความรู้สึกที่เข้มข้นมากๆ แล้วก็สอดคล้องกับภาพนั้นเข้าไปด้วย
อ๋อ ต้องมี feeling ร่วมด้วย
ใช่ค่ะ เช่น ความสุข ความตื่นเต้น ความสำเร็จ ความรักอะไรแบบนี้ แหล่งข้อมูลอ้างว่าสมองและจิตใต้สำนึกของเราเนี่ย มีแนวโน้มที่จะไม่แยกแยะนะคะ ระหว่างประสบการณ์จริงกับจินตนาการที่มันชัดเจนมากๆ แล้วก็มีอารมณ์ความรู้สึกร่วมด้วยแบบเนี้ยมันจะตอบสนองเหมือนว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ แล้วก็จะเริ่มส่งสัญญาณ หรือคลื่นความถี่ที่สอดคล้องกันออกไป เพื่อดึงดูดผู้คน สถานการณ์ หรือทรัพยากรที่จำเป็นให้เข้ามาสนับสนุนภาพนั้น ให้กลายเป็นความจริงขึ้นมาค่ะ
คล้ายๆ กับการซ้อมในใจ แต่เน้นที่การใส่ความรู้สึกเข้าไปเยอะๆเลย เหมือนเป็นการใช้จินตนาการเป็นเครื่องมือสร้างพิมพ์เขียวทางอารมณ์ให้กับสิ่งที่เราต้องการ พอจะมีตัวอย่างที่ทำให้เห็นภาพชัดขึ้นไหมครับ ว่าต้องทำยังไง
สมมุติว่ามีคนอยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นมาก ๆ เลย
ครับ
แหล่งข้อมูลก็จะแนะนำให้ลองหาเวลาเงียบ ๆ นะคะ หลับตาลง แล้วก็จินตนาการว่ากำลังอยู่ที่นั่นจริง ๆ ถามตัวเองว่าเห็นอะไรบ้าง อาจจะเป็นภาพดอกซากุระกำลังบาน ผู้คนเดินไปมาแสงสีในเมืองใหญ่
อืม เห็นภาพ
ได้ยินอะไรอาจจะเป็นเสียงประกาศในสถานีรถไฟ เสียงคนคุยกันภาษาญี่ปุ่น ได้กลิ่นอะไร กลิ่นหอมๆของซูชิ หรือกลิ่นอากาศที่มันแตกต่างออกไป และที่สำคัญที่สุดเลยคือ รู้สึกอย่างไร
ความรู้สึก
ใช่ค่ะ ต้องพยายามสร้างความรู้สึกตื่นเต้น สนุกสนาน เป็นอิสระ มีความสุข เหมือนกับว่าเราได้ไปสัมผัสประสบการณ์นั้นแล้วจริง ๆ ในวินาทีนั้นเลยค่ะ
คือต้องใช้ประสาทสัมผัสหลาย ๆ ส่วนมาช่วยสร้างภาพ แล้วก็ให้ความสำคัญมาก ๆ กับความรู้สึกที่เกิดขึ้นพร้อมกับภาพนั้น
ถูกต้องค่ะ แหล่งข้อมูลสรุปว่า ยิ่งเราสามารถสร้างภาพแล้วก็รู้สึกถึงมันได้สมจริง สม่ำเสมอและชัดเจนมากเท่าไหร่เนี่ย กระบวนการดึงดูดตามแนวคิดนี้ ก็จะยิ่งทำงานได้เร็วขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นค่ะ
เป็น 2 เครื่องมือที่น่าสนใจแล้วก็ดูจะส่งเสริมกันดีนะครับ ทั้งการสำนึกรู้คุณในสิ่งที่มีอยู่แล้ว กับการสร้างภาพพร้อมความรู้สึกถึงสิ่งที่อยากได้ สรุปภาพรวมจากแหล่งข้อมูลชุดนี้ที่เราสำรวจกันวันนี้ก็คือ การจะนำแนวคิดกฎแรงดึงดูดมาใช้ให้เกิดผล ก็คือการเดินตามกระบวนการ 3 ขั้นตอน ขอ เชื่อ รับ แล้วก็ใช้เครื่องมืออย่างการสำนึกรู้คุณ และการสร้างภาพ เป็นตัวช่วยเสริมพลังเร่งกระบวนการ
ใช่ค่ะ แก่นหลักที่แหล่งข้อมูลชุดนี้พยายามจะสื่อสารมาก ๆ เลยก็คือ ความสำคัญของการบริหารจัดการสภาวะภายในของเราเอง ทั้งความคิด ความเชื่อ ทัศนคติ แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยคือ ความรู้สึก
ความรู้สึกนี่เน้นย้ำบ่อยมาก
ใช่ค่ะ ซึ่งถูกมองว่าเป็นกุญแจสำคัญ หรืออาจจะเป็นภาษาที่จักรวาลเข้าใจในการสร้างสรรค์ความเป็นจริงภายนอกที่เราได้เจอนะคะ
เป็นแนวคิดที่มอบพลังให้กับการปรับเปลี่ยนจากข้างในตัวเราเป็นหลักเลยนะครับ ฟังดูแล้วก็มีแง่มุมที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะท้าทายในการนำไปปรับใช้จริงอยู่เหมือนกัน
แน่นอนค่ะ แนวคิดเหล่านี้มันเปิดมุมมองเรื่องศักยภาพในการกำหนดชีวิตด้วยพลังจากภายในตัวเราเอง แต่ก็ต้องอาศัยความตั้งใจ ความสม่ำเสมอ แล้วก็วินัยพอสมควรเลยนะคะ ในการฝึกฝนความคิดแล้วก็ความรู้สึกตามที่แหล่งข้อมูลเขาให้แนวทางไว้
ครับ ก็นับว่าเป็นอีกแนวทางหนึ่งในการพัฒนาตัวเองที่น่าสนใจ ซึ่งมาจากแหล่งข้อมูลที่ผู้ฟังมอบให้เรามาสำรวจกันนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะจบการพูดคุยกันในวันนี้ ผมมีคำถามหนึ่งที่ผุดขึ้นมาระหว่างที่เราคุยกันครับ อาจจะต่อยอดออกไปจากสิ่งที่แหล่งข้อมูลพูดไว้โดยตรงนิดหน่อย
อืม น่าสนใจค่ะ ลองว่ามาได้เลยค่ะ
คือจากแนวคิดที่ว่าความคิดและความรู้สึกของคนคนหนึ่งเนี่ยสามารถส่งผลต่อความเป็นจริงของคนนั้นได้ ตามที่แหล่งข้อมูลนี้เสนอ มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า ถ้าความคิดและความรู้สึกของคนจำนวนมากๆในสังคม เกิดสอดคล้องกันอย่างเข้มข้นมากๆในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นความหวัง หรือความกลัว หรือความปรารถนาในเรื่องเดียวกันเนี่ย มันจะสามารถส่งอิทธิพล หรือสร้างแรงกระเพื่อมในระดับที่ใหญ่กว่าแค่ตัวบุคคลได้ไหมอย่างไร
อืม คำถามน่าคิดมากค่ะ
หรืออีกมุมหนึ่งก็คือนอกจากการใช้หลักการเหล่านี้เพื่อเป้าหมายส่วนตัวแล้วเนี่ย แนวคิดเรื่องพลังของการตั้งเจตนาที่ชัดเจน บวกกับความรู้สึกเชิงบวกที่สอดคล้องกันมากๆเนี่ย มันจะมีศักยภาพในการนำไปประยุกต์ใช้เพื่อรับมือกับความท้าทายร่วมกันในระดับสังคม หรือว่าขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงดีๆในวงกว้างได้บ้างไหมคำถามเหล่านี้อาจจะยังไม่มีคำตอบสำเร็จรูปในแหล่งข้อมูลที่เรามีนะครับวันนี้ แต่ก็น่าจะเป็นประเด็นที่ชวนให้ ขบคิดต่อยอดกันดูได้
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งแล้วก็ชวนให้มองภาพใหญ่ขึ้นจริง ๆ ค่ะ มันสะท้อนให้เห็นว่าแนวคิดที่ดูเหมือนจะเน้นเรื่องส่วนตัวมากๆ ก็อาจจะมีนัยยะหรือส่งผลกระทบในระดับที่กว้างกว่านั้นได้ เหมือนกันนะคะ ถ้าเราพิจารณาถึงพลังร่วมของเจตนาและความรู้สึก เป็นประเด็นที่น่าสนใจให้ผู้ฟังแต่ละท่านนำไปครุ่นคิดหรือสำรวจเพิ่มเติมกันต่อได้ดีเลยค่ะ